สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมานิยายเรื่องฉันแพ้ทางหมอ เป็นงานเขียนของทัศนียาวลีหรือต้นอ้อแต่ก่อนที่จะไปฟังนิยายนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจและทุกคนจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆกันค่ะเชิญติดตามรับฟังนิยายเสียงเรื่องฉันแพ้ทางหมอ ตอนที่ 22 อยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่เอื้อมไม่ถึง ถึงตอนนี้ผมรู้แล้วว่าการวิ่งตามใครสักคนมันเหนื่อยมากแค่ไหนผมรู้สึกเหนื่อยมากที่ต้องวิ่งตามน้ำปรุงผมเหนื่อยผมท้อเมื่อก่อนน้ำปรุงเองก็คงจะเหนื่อยมากเช่นกันที่เธอต้องวิ่งตามผมต้องคอยดูแลเอาใจใส่ผมเป็นอย่างดีแต่ผมไม่เคยเห็นคุณค่าของเธอเลยผมรู้สึกแพ้ ไอ้หมอหน้าจืดนั่นแล้วจริงๆน้ำปรุงเธอประกาศแล้วว่าต่อให้ไม่มีหมอเธอก็ไม่กลับมาหาผมผมรู้สึกหมดหวังรู้สึกท้อแท้ผมเปิดเพลงฟังในโทรศัพท์ผมนั่งฟังไปเรื่อยๆจนมาถึงเพลงเพลงหนึ่งที่มันเพราะเพราะมากจริงๆความหมายของมันดีทุกวันนี้ผมเองก็ไม่ต่างจากคนอกหักหรอกนะแต่จะโทษใครได้เพราะผมทำตัวเองทั้งนั้นผมไม่รู้หรอกนะว่าเพลงนี้มันชื่ออะไรแต่มันเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ของผมมากเหลือเกินผมนอนฟังเพลงไปเรื่อยๆเล่นซ้ำเพลงเดิมใจของผมมันเจ็บเหลือเกินเมื่อได้รู้ว่ายังไงยังไงน้ำปรุงก็ไม่กลับมาหาผมอีกแล้วเธอให้โอกาสผมได้เป็นแค่เพื่อนและเป็นพ่อของน้องไอรินเท่านั้นใครจะเป็นเพื่อนเธอได้ล่ะผมอยากเป็นมากกว่าเพื่อนผมอยากได้สถานะของผมกลับคืนมาภาพของเธอในวันนั้นทำให้ผมได้เข้าใจภาพที่สวยงามเหมือนดังความฝันผมใช้มือปาดน้ำตาของตัวเองเบาๆเมื่อเสียงเพลงแว่วเข้ามากับรอยยิ้มที่ฉันไม่เคยจะมีให้เธอได้ภาพเธอกับเขาทำให้ผมได้เรียนรู้ว่ารักแท้ควรเป็นเช่นไรผมนั่งกอดเข่าตัวเองแล้วร้องไห้ออกมาทำไมผมถึงทุกข์ได้ขนาดนี้ผมเจ็บปวดจนแทบทนไม่ไหวผมปล่อยน้ำตาให้ไหลรินออกมาราวกับเม็ดฝนทำไมผมถึงมารู้คุณค่าของน้ำปรุงตอนที่มันสายไปแล้วมันถูกแล้วที่เธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ จบแบบนี้ดีที่สุดแล้ว น้ำปรุง ฉันขอโทษ จบแบบนี้ดีที่สุดแล้ว ผมคงต้องยอมปล่อยมือเธอ และหันมายินดีที่เธอกำลังจะมีชีวิตใหม่ที่ดี จบแบบนี้ดีที่สุดแล้ว ผมนั่งฟังเพลงจนจบ น้ำตาก็ไหลรินออกมามากกว่าเดิม ผมรู้ว่าไอ้หน้าจืดมันรักน้ำปรุงมาก ซึ่งดูว่าจะมากกว่าผมด้วยซ้ำ คนที่เคยยืนเคียงข้างเธอในวันนี้กลับไม่ใช่ผม ผมใช้เวลาจีบและคบหาเป็นแฟนกับเธอตั้งนานหลายปี กว่าจะได้แต่งงานกันและใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน แต่ผมกลับทำมันพังทุกอย่าง เพราะตัวผมเอง เสียงเคาะประตูดังรัวๆขึ้น ไม่สิ มันไม่ใช่เสียงเคาะประตูสินะ มันเหมือนเสียงทุบประตูมากกว่า ไม่รู้ว่าใครโมโหโกรธาประตูบ้านผม ถึงได้ทุบมันแรงขนาดนั้น มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ผมลุกขึ้นจากโซฟาแล้วเดินไปเปิดประตู คนตรงหน้าที่ผมเห็นยอมรับว่าผมดีใจมากๆ เพราะเป็นน้ำปรุงกับน้องไอ้หน้าจืด เธอมองผมอย่างโกรธเคือง แต่ตรงแก้มของเธอมีแต่น้ำตา น้ำปรุงร้องไห้จนตาบวมช้ำ ผมอยากจะกอดและปาดน้ำตาที่แก้มให้เธอจัง แต่ผมไม่มีความกล้าขนาดนั้น น้ำปรุง ผมเอ่ยชื่อเธอเสียงเบาหวิว อยากดึงร่างบางของหญิงสาวเข้ามากอดเหลือเกิน ใช่ ปรุงเอง พี่ของนายอยู่ไหน ผมชะงัก เพราะน้ำเสียงของเธอที่ตวาดถามออกมา ตั้งแต่ที่ผมรู้จักน้ำปรุงมา เธอแทบจะไม่พูดเสียงดังแบบนี้เลย นี่หมายความว่าเธอเหลืออด หรือไม่ก็เธอโกรธสุดๆแล้ว เจ็บดีจังนะ ที่เปิดประตูมา เธอก็ถามหาคนอื่นเลย เธอไม่ได้ตั้งใจมาหาผม ผมเจ็บโคตรๆเจ็บสุดๆ พี่นนท์ไม่อยู่ ไม่รู้ไปไหน ไปนานมากแล้วด้วย พี่ของนายจับตัวหมอไปใช่ไหม บอกปรุงมาสิ พี่ของนายจับตัวหมอไปไว้ที่ไหน บอกมา บอกมาสิ บอกมาเดี๋ยวนี้ ผมมองหน้าน้ำปรุงที่ตอนนี้น้ำตาไหลรินลงมาไม่ขาดสาย เธอคงจะรักไอ้หน้าจืดมาก มันตอกย้ำหัวใจของผมให้เจ็บมากกว่าเดิม ผมควรจะปล่อยให้เธอไปมีความสุขแล้วใช่ไหม หรือว่าควรจะรั้งเธอเอาไว้ ตอนนี้สมองของผมมันตีรวนกันไปหมด ทำไมปรุงคิดว่าพี่นนท์จับหมอไปล่ะ ผมรวบรวมความกล้า เอื้อมมือจะไปเช็ดน้ำตาให้กับเธอ แต่เธอก็ปัดมือผมออกทันที เจ็บอีกดอกที่เห็นคนที่ตัวเองรักทำแบบนี้ในวันที่เธอร้องไห้ มีน้ำตา ผมไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับเธออีกแล้ว หมอไม่เคยมีศัตรูที่ไหน พี่ของนายจ้องที่จะทำร้ายหมอ เลว เลวทั้งพี่ทั้งน้องเลย พวกนรกส่งมาเกิด นายไม่ได้ทำนะปรุง ถึงนายจะชั่ว นายก็ไม่คิดที่จะทำอะไรแบบนั้น ถ้านายไม่ได้ทำ แล้วพี่ของนายจับหมอไปไว้ที่ไหน บอกปรุงมาเดี๋ยวนี้ว่ามันจับหมอไปไว้ที่ไหน ร่างบางของน้ำปรุงสั่นเพราะแรงสะอื้น ผมเข้าใจแล้วว่าผมคงจะเอาเธอกลับคืนมาไม่ได้อีกแล้ว ผมต้องยอมรับผลของการกระทำของผมแล้วล่ะ พี่นนท์ต้องจับไอ้หน้าจืดไปอย่างที่เธอบอกแน่ๆ แต่พี่นนท์ก็ไม่ได้บอกอะไรผมไว้เลย เขาหายไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว บอกแค่ว่าจะไปหาเพื่อน บอกพวกเรามาเถอะค่ะ อย่าให้มีใครต้องเป็นอะไรเลย โทษหนักจะได้เป็นเบา น้องไอ้หน้าจืดพูดขึ้น นายไม่รู้จริงๆ พี่นนท์ไม่ได้บอกอะไรนายเลย ผมส่ายหน้าไปมา เพราะผมไม่รู้จริงๆว่าพี่นนท์ไปไหน ได้โปรดเถอะนาย หมอจะตายไม่ได้ พ่อของลูกในท้องปรุงจะตายไม่ได้ ได้ยินไหม หมอจะตายไม่ได้ ลูกของปรุงเขายังไม่ได้ลืมตามาดูโลกเลย อย่าให้ต้องกำพร้าพ่อ ปรุงขอร้อง นะ นายเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรา ปรุง ผมรู้สึกช็อกกับสิ่งที่ได้ยิน เธอกำลังท้องกับไอ้หน้าจืด ผมจะปล่อยให้เขาตายได้ยังไง ถึงแม้ว่าผมจะเลว แต่ผมก็ไม่เลวขนาดนั้น ผมยังรักน้ำปรุงเต็มหัวใจอยู่ก็จริง แต่มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว เพราะเธอเลือกไอ้หน้าจืดแล้ว และเธอกำลังอุ้มท้องลูกของมันอีก การที่ได้เห็นคนที่เรารักมีความสุข มันจะดีมากกว่าไหม ถึงมันจะเจ็บ แต่มันก็เจ็บแบบมีความสุข ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา พร้อมกับกดโทรออกไปหาพี่นนท์ ว่าไง พี่อยู่ที่ไหนครับ ผมทำภาษามือให้น้ำปรุงและน้องไอ้หน้าจืดเงียบ ผมไม่อยากให้พี่ชายของผมรู้ว่าน้ำปรุงอยู่ที่นี่กับผม ทำไมแกจะมาหาฉันหรือ ถ้าพี่กำลังจะฆ่าไอ้หน้าจืด ผมจะไปดูด้วย พี่อย่าเพิ่งฆ่ามันนะ ผมจะจัดการมันด้วยมือของผมเอง แล้วแกรู้ได้ยังไงว่าฉันจับไอ้หน้าจืดมา ก็คนที่บ้านของมันตามหากันให้วุ่น ผมอยากไปหาพี่ ผมกลัวครับ ได้สิ ถ้างั้นแกก็มาที่โกดังร้างของพ่อ แกจำได้ไหม ระวังตัวด้วยล่ะ อย่าให้ใครตามมาได้ ครับพี่ ผมกดวางก่อนจะถอนหายใจออกมา ผมทำถูกแล้วใช่ไหม ผมควรจะทำแบบนี้ใช่ไหม ผมแพ้ไอ้หน้าจืดแล้ว ผมไม่สามารถเอาน้ำปรุงคืนมาได้ ผมรู้ว่ามันตั้งใจทำให้น้ำปรุงท้อง เพราะเธอจะได้ไม่กลับมาหาผมแน่นอน อย่างที่มันเคยบอกผมไว้ว่ามันน่ะร้ายกาจ ไปกันเถอะค่ะ แต่พี่นนท์เอารถในไป ผมไม่มีรถครับ ไม่เป็นไร ถ้างั้นไปรถเคสก็ได้ค่ะ รอก่อนนะหมอ ปรุงกำลังจะไปช่วย เธอบ่นพึมพำพร้อมกับปาดน้ำตา เจ็บนะ อยากรั้งอยากกอด แต่ทำอะไรไม่ได้แล้ว ผมเสียเธอไปแล้ว ผมไม่สามารถเอาเธอกลับคืนมาได้อีกแล้ว รีบไปเถอะ เดี๋ยวจะไม่ทันการ เคสกลัวว่าพี่หมอจะเป็นอันตราย ไปกันเถอะครับ ผมรีบขึ้นรถ ส่วนเคสเป็นคนขับ น้ำปรุงนั่งร้องไห้ตลอดทาง เธอทำท่าทางร้อนรน ดูเป็นห่วงเป็นใยไอ้หน้าจืดมากมาย ตอนที่เธออยู่กับผม เธอไม่เคยมีความสุขเลย แต่อยู่กับไอ้หน้าจืด มันทำให้น้ำปรุงยิ้มได้ตลอด เคยไหมที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ทำอะไรไม่ได้เลย อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล ผมหันหลังให้กับเธอ ก่อนที่จะปล่อยน้ำตาของลูกผู้ชายให้มันไหลรินออกมา ผมแพ้ ผมแพ้แล้วจริงๆ ผมไม่สามารถเอาเธอคืนมาได้อีกแล้ว ไอ้หน้าจืดมันสามารถครอบครองตัวและหัวใจของน้ำปรุงได้อย่างง่ายดาย จบตอนที่ 22 อยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่เอื้อมไม่ถึง ในนิยายเสียงเรื่อง ฉันแพ้ทางหมอ
อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ